ส่วนอีกคนหนึ่งที่ปวดใจนะนาทีนี้ก็คือคนขับกระบะแต่งซิ่งที่ไปชนท้ายรถโรลส์รอยซ์ราคา 32 ล้านนะครับวันนี้ทนายรัชพลพาไปเจรจาไกล่เกลี่ยเรื่องของค่าเสียหายพยายามจะไปคุยว่า หยวนๆได้ไหมขอจ่ายน้อยหน่อยได้หรือเปล่า นายรัชพลศิริสาครที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายพร้อมด้วยคนขับรถกระบะที่ไปชนท้ายรถโรลส์รอยซ์นะครับเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจทางหลวง1เพื่อไปให้ปากคำเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่กระบะชนท้ายโรลส์รอยซ์เมื่อวันที่ 13 สิงหาคมที่ผ่านมา ทางตำรวจเนี่ยก็พาเจ้าของรถกระบะไปชี้ให้ดูจุดความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถหรูนี่ไปชี้ให้ดูเลยว่าตรงไหนบ้าง ตรงนี้นะต้องซ่อมตรงนี้ต้องเปลี่ยนตรงนี้ต้องทำสีใหม่เพื่อจะมาประกอบสำนวน ขณะที่นายอนิรุทธคงทรัพย์ทนายความฝั่งของรถโรลส์รอยซ์นะครับก็เดินทางมาพร้อมกับตัวแทนบริษัทประกันไปพบพนักงานสอบสวนแล้วก็คนขับรถกระบะเพื่อเจรจาในเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายด้วย โดยการสอบสวนใช้เวลานานเกือบ2 ชั่วโมงครับ พอนายพงเทพคนขับกระบะพร้อมกับแฟนสาวออกมาจากห้องสอบสวนก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตอนนี้เนี่ยเครียดมาก ถ้าเกิดทางคู่กรณีทางสาวจีนเจ้าของรถโรลส์รอยซ์เนี่ยจะเรียกค่าเสียหายมูลค่าสูงจริงๆเนี่ยก็คงต้องก้มหน้ายอมรับ แล้วก็พยายามหาเงินมาชดใช้ทุกวิถีทางครับ
มันแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงครับ ครับขอโทษครับ
เครียด
เครียดครับ
ค่ะ
ครับ
หากเขามีการเรียกค่าเสียหายจริงเราจะนำเงินตรงไหนอะไรยังไงมาชดใช้ฮะ
ก็เดี๋ยว
ต้องเคลียร์ต้องไปคุยกันอีกทีหนึ่งด้วยค่ะพี่
ต้องไกล่เกลี่ยนะครับ ครับ
เราอยากจะขอความเห็นใจไปถึงเจ้าของรถโรลส์รอยซ์ไหมฮะ
ก็อยากครับบางทีเราก็บางทีถ้าพูดแบบง่ายๆก็ เราก็อยากที่ว่าให้เขาแบบเขาไม่เอาเรื่องเราจะไปไม่ได้ครับ
ค่ะมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ เพราะอย่างเราแค่ทำมาหากินของเราบางทีก็แย่แล้วครับแค่เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเรา
ค่ะมันก็ต้องว่ากันไป
นายพงเทพยังอยากวิงวอนถึงประชาชนที่ขับรถตามหลังในขณะที่เกิดเหตุ หากมีกล้องหน้ารถแล้วก็มีเทปบันทึกไว้เนี่ยก็ส่งมาได้นะคะ อยากจะนำมามอบให้กับตำรวจ เพื่อจะได้นำไปใช้เป็นหลักฐานในการยืนยันว่าตัวเขาเองไม่ได้ขับรถประมาท ด้านนางสาวชะนิดาน้าสาวของนายพงเทพเป็นตัวแทนขอโทษฝั่งคู่กรณี พร้อมกับเปิดเผยว่าทางบริษัทประกันภัยของคู่กรณีจะแจ้งว่าต้องชดใช้เท่าไหร่แต่ต้องรอการประเมินราคาอีกครั้ง 2-3 วัน เบื้องต้นจะขายซากรถกระบะไปก่อน เพื่อเอาเงินไปชดใช้ และเจรจาว่าจะสามารถผ่อนจ่ายรายเดือนได้เท่าไหร่
ก่อนหน้านี้ที่มีอู่ซ่อมรถบอกว่ารถกระบะที่เสียหายด้านหน้าเนี่ยกระโปรงคาร์บอนใช่ไหมกระโปรงหน้าคาร์บอนค่าเสียหายซ่อมต่างๆเป็นแสน
ค่ะ
ต้องไปคุยกันนะว่าเจ้าของกระบะจะซ่อมไหมปรากฏว่าตอนนี้อาจจะไม่ซ่อมกระบะแล้วนะ
เอาไปขายหมดเลย
ขายทิ้งเลยแล้วเอาเงินที่ขายกระบะเนี่ยมาจ่ายค่าซ่อมให้กับโรลส์รอยซ์ซึ่งเรื่องนี้คุณผู้ชมค่าเสียหายเนี่ยไม่ใช่แค่1.3 ล้านแล้วนะครับนายอนิรุทธทนายความของฝั่งโรลส์รอยซ์เนี่ยเปิดเผยว่าจากการประเมินราคาค่าซ่อมรถหรูเบื้องต้นไม่ต่ำกว่า2 ล้านบาทครับ ส่วนเรื่องที่ฝั่งกระบะมาเจรจาบอกว่าหยวนหยวนหน่อยได้ไหมสาวจีนรวยอยู่แล้วอะไรเงี้ยขอจ่ายน้อยหน่อยได้ไหมคือทางเจ้าของรถโรลส์รอยซ์ที่เป็นสาวจีนเขาบอกว่าก็ขอไปดูตัวเลขค่าเสียหายกับทางบริษัทประกันก่อนว่าสุดท้ายเนี่ยประเมินความเสียหายรถโรลส์รอยซ์เนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่แล้วจะช่วยเหลือได้มากน้อยขนาดไหน ส่วนประเด็นที่สังคมตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเจ้าของรถโรลส์รอยซ์เนี่ยเป็นทุนจีนสีเทาหรือเปล่าทำไมรวยขนาดนี้ทางทนายอนิรุทธก็ชี้แจงว่าสาวจีนกับสามีมาเที่ยวที่ไทยแล้วก็หลงรักประเทศไทยตัดสินใจย้ายมาอยู่ทำธุรกิจที่นี่มา7 ปีแล้วมีร้านอาหารหลายสาขาส่วนสามีก็มีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่จีนร่ำรวยอยู่ก่อนแล้วไม่ได้เพิ่งรวยยืนยันว่ามีรายได้จากอาชีพสุจริตไม่ได้เป็นทุนจีนสีเทาครับ
เกี่ยวครับไม่ได้เกี่ยวครับก็เหมือนผมบอกว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆวันที่เกิดเหตุก็เหมือนผมบอกว่ารถชนกันนะครับถ้าไม่มีผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตเนี่ยเป็นคดีแพ่งถูกไหมครับ คุณซุนเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาเป็นเหมือนที่สื่อกล่าวหากันอยู่คือไม่มาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ครับซึ่งเป็นสิทธิของเขาอยู่แล้วซึ่งบริษัทประกันมีหน้าที่ดูแลโดยตรงอยู่แล้วแต่ว่าเหตุที่เขามาเขามั่นใจว่าเขาก็บริสุทธิ์แล้วก็เขาไม่ได้ทำแบบนั้นครับ
ทุกความเรามีใบขับขี่อะไร
มีครับมีครับมีครับผมให้ตำรวจไปแล้วครับมีครับ มีถูกต้องทุกอย่างครับ
ฝั่งทนายรัชพลก็ฝากเตือนนะครับคนที่ขับรถโดยเฉพาะกระบะแต่งซิ่งนะระวังในการขับขี่ด้วยอย่าไปจี้ตูดใครเขาเพราะถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องชดใช้ค่าเสียหายเองถึงแม้ว่าจะมีประกันก็ตามถามว่าทำไมต้องพูดโดยเฉพาะกระบะแต่งซิ่ง
ค่ะ
คือทนายรัชพลบอกแบบนี้ว่าเวลาที่คุณขับกระบะแต่งซิ่งแล้วคุณไปจี้ตูดไปชนท้ายเขาเนี่ยโอเคแหละบางทีคุณอาจจะบอกว่าให้ประกันจ่ายแต่ประกันเขาอาจจะอ้างว่ารถของคุณเนี่ยไปแต่งมา
อา
มันถูกดัดแปลงไปแล้วอ่ะไม่เป็นไปตามที่จดแจ้ง
ค่ะ
ประกันจะไม่จ่ายแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันอย่างไรก็ตามทนายรัชพลส่วนตัวเชื่อว่านายพงเทพเนี่ยคนขับกระบะเนี่ยไม่น่าจะซิ่งนะเพราะว่ามีญาติแล้วก็มีเด็กที่อยู่ในรถ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องไปว่ากันนะครับในทางคดีเนี่ยกระบะ
โอ้โฮ
ด้านขวานะที่บอกกระโปรงหน้าคาร์บอนเนี่ย
คือสภาพมันแตกต่างกันมากเลยนะคะกระบะนี่คือเสียหายเยอะอะแต่โรลส์รอยซ์ท้ายก็ตรงนี้น่าจะหนักสุดนะตรงท่อระบาย
แต่โรลส์รอยซ์ซ่อม2 ล้านกว่านะเบื้องต้นนะ
2 ล้าน ค่ะเดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ